ไอ้ที่ขออโหสิกรรมเป็นไปไม่ได้นะ กรรมเนี่ยทำแล้วต้องมีผลขอกันไม่ได้ที่ไปขอกันนะขอขมาขออภัยขอโทษ ไม่ใช่ขออโหสิกรรมอย่าใช้คำผิดกรรมไม่มีอำนาจอะไรที่ยิ่งใหญ่กว่ากรรมเลย ไม่มีทางรอดเลย งั้นกรรมชั่วไม่ให้ทำ กรรมดีให้ทำไว้ เพราะกรรมดีก็จะช่วยเราเหมือนกัน เวลาเราลำบากนะกรรมดีจะให้ผลช่วยเราได้ หลวงพ่อเคยไป ทอดกฐิน วัดป่าบ้านตาด แล้วเราตัวอ้วนนะหลวงพ่อ อ้วนโดยกรรมพันธุ์ไม่ได้ตะกละนะ กินน้อย แต่ว่ากรรมพันธุ์มันอ้วน เราแปลกหน้าในทีมเขาก็จัดให้เรานั่งตรงลูกล้อเลย อยู่ที่ลูกล้อล้อหลังนะ เวลานั่งนั้น ขาลงพื้นได้ข้างเดียว อีกข้างหนึ่งลงพื้นไม่ได้ เจอ ลูกล้อหนุนๆขึ้นมา ออกเดินทางตั้งแต่ เย็นๆค่ำๆนะไปสว่างที่บ้านตาด สว่างที่บ้านตาดเราก็ลงไป ทอดกฐินอะไรเงี้ย ในทีมเขาก็ไม่บอกเรานะว่าเขาจะไม่มีการหยุดพักอีกแล้ว แต่ละคนที่เขาเคยไปเนี่ยเขาตักอาหารเก็บไว้ เพราะเขาจะต้องตุนเอาไว้กิน กลางวัน เราก็ไม่รู้เราก็ไม่ได้ตุน ไม่ได้พักที่บ้านตาด วิ่งไปวัดอาจารย์แบน ที่สกลนะ แล้วก็วิ่งไปภูสิงห์ ถึงภูสิงห์นะเย็นๆนะ รวมความนะหลวงพ่อนั่งรถท่านี้24 ชั่วโมง อยู่ในท่าเดียว พอลงจากรถเนี่ยเดี้ยงไปเรียบร้อยแล้วกล้ามเนื้ออักเสบ ครูบาอาจารย์ที่วัดท่านเห็นหน้าหลวงพ่อท่านก็ รู้จัก รู้ว่าเราภาวนาคนอื่นนะเขาท่านให้พักที่ศาลารวมกันศาลาโตๆศาลาไม้ หลวงพ่อนะท่านให้ขึ้นไปอยู่กุฏิพระอยู่เชิงเขา ไปอยู่คนเดียว พออยู่แล้วเรา นั่งตรงๆก็ไม่ได้นั่งตัวตรงนี้ก็ปวด นอนก็ปวดนะนอนก็ไม่ได้นั่งก็ไม่ได้อยู่ได้ท่าเดียวท่าเอียงเอียง เนี่ยอยู่ได้ท่าเดียว แล้วเราก็รู้ว่าพรุ่งนี้เช้า ต้องหนักกว่านี้อีกเพราะอยู่ในท่าที่พิการอีกท่าหนึ่งแล้ว ยาแก้ปวดสักเม็ดก็ไม่มีเลยนะปวดมากเลย เราก็อธิษฐานเอา เราสร้างบุญบารมีเราไม่เคย คิดทำร้ายใครไม่ทำร้ายสัตว์อะไรอย่างเงี้ยนะ เราตั้งใจภาวนาถือศีล ทำสมาธิอะไรเงี้ย ปฏิบัติ เราได้ยินมาว่าครูบาอาจารย์ท่านเคยบอกว่าตามป่าตามเขาเนี่ยมีเทวดา งั้นถ้าแถวนี้มีเทวดานะก็ขอ ช่วยเราได้ ก็ให้ช่วยเราด้วยถ้าเป็นกรรมช่วยไม่ได้ก็สุดวิสัยไม่ว่ากัน เพราะเรามาทำความดีเราไม่ได้มาทำความร้าย ถ้าช่วยได้ก็ขอให้ช่วยด้วย พออธิษฐานเสร็จนะหลวงพ่อมีตะเกียงแบตเตอรี่อยู่อันหนึ่งเล็กๆตั้งไว้ข้างหน้า พอมืดตื้อๆเลยในป่าไม่มีไฟ อยู่ๆนะตะเกียงมันสว่าง สว่างวาบวาบเงี้ย สองสามทีมันสว่างวาบวาบ เรากำลังนั่งตัวเอียง ตะเกียงมันสว่างนะ ก็สงสัยนะยืดตัวขึ้นมาตรงๆไปหยิบมาดู มันจะพังหรือไง ถ้าพังแล้วแย่เลยนะไปห้องน้ำอะไรเนี่ยไม่มีไฟแล้วทีเนี้ย ดูไปดูมาไม่เสียเนี่ย ก็วาง แล้วก็เพิ่งนึกได้ว่าหายแล้ว หายแล้ว เรื่องของกรรมนะกรรมชั่วอย่าทำกรรมดีทำเข้าไปเถอะ ถึงเวลา ลำบากขึ้นมานะ คิดถึง กรรมดีของเราอธิษฐานเอา มันเป็นฤทธิ์ชนิดหนึ่งนะเรียกว่าบุญญฤทธิ์ คิดถึงบุญที่เราสร้างไว้ แล้วอธิษฐานถ้าไม่เกินกรรมนะช่วยได้ อันนี้เคยลองมาด้วยตัวเองแล้ว เคยลองอย่างนี้ สองสามที ไม่ได้ลองบ่อยไม่ได้ลองเล่น ต้องจำเป็นจริงๆ ถ้าลองเล่นๆไม่ได้ผลหรอก สรุปแล้วอย่าเอาหมาเอาแมวมาปล่อยที่วัดนะบาปมาก <laughs> อีกหน่อยพอแก่ๆนะลูกหลานเอาไปทิ้ง นะ